สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ช่องซับเพิง Channel นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชนเผ่าของนครพนมนะคะ เขาก็คือแบบจะมีบ้านแบบเรียงกันเป็นชนเผ่าของอำเภอนครพนมเลยนะคะ
เราจะไปดูกันนะคะว่ามันมีของชนเผ่าอะไรบ้างนะคะ
ไปกันเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ถามคุณแม่ก่อนค่ะคุณแม่มีชื่ออะไรบ้างคะ
มีอันนี้ชื่อ
อันนี้ชื่อ
คุณแม่คุณแม่อะไรครับ
แม่ตึงค่ะ
แม่ตึง
อ่า
แม่เพชรชลา
แม่เพชรลา
แม่หน่อยค่ะ
โอเคครับอยากให้คุณแม่พูดเกี่ยวกับว่าใน ที่ทำนี้คืออะไรครับที่เป็นบ้านเป็นหลัง
อันนี้บ้านชนเผ่านะลูกบ้านชนเผ่า
ชนเผ่าครับผม ครับ
จังหวัดนครพนมเราจะมี8ชนเผ่านะคะ
ครับผม
อันนี้ของชนเผ่าไทยลาวของอำเภอนาทมนะคะ
อ๋อน้องนาทม
จ้าอันนี้คุณแม่เป็นผู้ประกอบการโอท็อปนะคะ
ประกอบการ อันนี้ทำเอง
อ๋อ
อันนี้
ทอเอง
อันนี้
กระเป๋า
ค่ะ
คือสินค้าโอท็อปใช่ไหมครับ
อันนี้กระเป๋า สินค้าทำเองของแม่เพชรมีอะไรบ้างคะ
ทำตามสั่งได้ค่ะนี่กระเป๋าใส่เศษสตางค์ใส่เหรียญ
อ่า อืม
กระเป๋า โอท็อปทำจากผ้าขาวม้าแปรรูป
อ๋อ
อันนี้ผ้าพันคอ
อันนี้ก็มีผ้าพันคอแล้วก็ทอเองจากผ้าอย่างไอ้ฝ้ายอย่างดี
เนี่ยกระเป๋า
กระเป๋าใส่
มีกระเป๋า
นี่กระเป๋า
นั่นก็มีนะคะ
อันนี้เป็นกระเป๋าใส่
กระเป๋าใส่ดินสอใส่
ดินส
ดินสอปากก
จ้
อ
า
า
ได้
ค่ะ
ครับผมอันนี้เปิดทุกวันอะไรครับ
จ้า ทุกวันเสาร์กับอาทิตย์
อันนี้สำหรับ
เสาร์และอาทิตย์
ค่ะ
นี่กระเป๋าปลดหนี้
อ๋อ
อบรม
นะคะนี่กระเป๋าปลดหนี้ถ้า
อบรม
สำหรับอบรมนี่
คนไหนได้ไฟน่ะเงินจะเต็มกระเป๋า
เดี๋ยว
ครับผม
สำหรับที่จะจัดอบรมจะมีใส่สำหรับใส่
อ๋อใส่เอกสาร
เอกสารเนี่ยพอดีเลย
ครับผม
สะพายไปโรงเรียนได้ลูก
ครับผม
เนี่ยเวลามอมีอบรมอะไรมาสนับสนุนได้
พอดีมันจะเป็นกระดาษ A4
ครับผม
เนี่ยใส่กระเป๋าเงี้ย
ได้
ใส่เอกสารได้
อบรมได้เอกสาร
อยู่ที่ริมโขงเนาะครับแม่
ค่ะอยู่ริม
จ้า
อันนี้สั่งได้
โขงนี้ตลอดนะคะ
ครับ
มี
อันนี้คือนี่ปลาส้มครับผม
นี่ปลาส้มอันนี้เจ้าของ
ใครคะ
ปลาส้มแม่หน่อย
เจ้าของปลาส้ม
อันนี้ปลาส้มนี่จะเป็น โอท็อปชิ้นเดียวของอำเภอนาทมที่เป็นปลาส้มเพราะปกติแล้วคนนครพนมจะรู้ว่าปลาส้มท่าอุเทน
ครับ
กับปลาส้ม ศรีสงครามแต่ของอำเภอนาทมเราก็เป็นโอท็อปแล้วไปมาทั่วแล้วนะคะความอร่อยก็ไม่ต่างกัน
ครับ
เพราะท่านผู้ว่ารองผู้ว่าก็บอกว่าคำว่าปลาส้มอร่อยก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไอ้
นะแต่นี้เราก็มีแรงเพราะอำเภอนาทมก็มีงานประเพณีกินปลาลุ่มน้ำฮีเพราะเรามีลุ่มน้ำฮีและมีประเพณีกินปลาเหมือนกันเหมือนกับศรีสงครามเราก็ปลาน้ำฮีมาทำตรงนี้นะคะเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วเป็นโอท็อปแล้วได้รับทุกอย่างแล้วก็จะออกงานทั่วถ้าใครมีงานอะไรก็มาสั่งได้ค่ะราคาเรามีทั้งปลีกและส่ง
อ๋อ
บอกเบอร์ได้ไหมคะเผื่อ
อ๋อ
ได้ค่ะ 0
มีอาจารย์สนใจ
982833619ค่ะไปติดต่อที่แม่ครูหน่อยเลยนะคะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นศิษย์รุ่นพี่นั่นแหละค่ะ
จ้
ปริญญาโทมนครนะคะ
สาขาวิชาอะไรคะสาขาวิชาอะไรคะ
บริหารการศึกษา
บริหารการศึกษา
จบพอจะขายของเก่ง
บริหารการศึกษาจ้ะ
แทนมาที่ปลาส้มหน่อย
อันนี้คือนี่ปลาส้มครับผม
อันนี้ปลาส้มอันนี้เจ้าของ
ของใครคะ
ปลาส้มแม่ทอ
ของ
ค่ะ
เอง
ปลาส้ม
อันนี้ปลาส้มนี่จะเป็น โอท็อปชิ้นเดียวของอำเภอนาทมที่เป็นปลาส้มเพราะปกติแล้วคนนครพนมจะรู้ว่าปลาส้มเท่าเค
ครับ
กับปลาส้ม ศรีสงครามแต่ของอำเภอนาทมเราก็เป็นโอท็อปแล้วไปมาทั่วแล้วนะคะความอร่อยก็ไม่ต่างกัน
ครับ
เพราะท่านผู้ว่ารองผู้ว่าก็บอกว่าคำว่าปลาส้มอร่อยก็เหมือนกันนั่นแหละนะแต่นี้เราก็มีแรงเพราะอำเภอนาทมก็มีงานประเพณีกินปลาลุ่มน้ำฮีเพราะเรามีลุ่มน้ำฮีและมีประเพณีกินปลาเหมือนกันเหมือนกับศรีสงครามเราก็ปลาน้ำฮีมาทำตรงนี้นะคะเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วเป็นโอท็อปแล้วได้รับทุกอย่างแล้วก็จะออกงานทั่วถ้าใครมีงานอะไรก็มาสั่งได้ค่ะราคาเรามีทั้งปลีกและส่ง
บอกเบอร์ได้ไหมคะเผื่อมีอาจารย์สนใจ
ได้ค่ะ 0 982833619ค่ะไปติดต่อที่แม่ครูหน่อยเลยนะคะ
โอเค
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นศิษย์รุ่นพี่นั่นแหละค่ะ
จ้า
ปริญญาโทมนครนะคะ
สาขาวิชาอะไรคะสาขาวิชาอะไรคะ
บริหารการศึกษา
บริหารการศึกษา
จบพอจะขายของเก่ง
ค่ะ
และก็ไม้กวาดขนตาช้าง
อ๋อ
อันนี้ไม้กวาดขนตาช้างนะลูกนะ
เคยเห็นวะ
บ่เคยเห็นเนาะ
มาดู
มันกว่าละคนสิหลอนอยู่บ่แม่
ร่อนก็ลองกวาดดู
บอกว่ามันอันนี้มันสิรุดอยู่บ่
อันมันโดดๆมันค่อยรุดออก
อ๋อ มันเป็นอย่างผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ใช้ได้นานใช้ได้นาน ว่าไอเป็นหญ้าลูกเป็นหญ้าเขาเรียกว่าหญ้าขนตาช้างเกิดที่ภูลังกาที่เดียว
อันนี้มันจะเป็นหญ้า มันเกิดขึ้นเฉพาะ
อ๋อโอ้ยผมบ่เคยเห็นเนาะ ผมอยู่มุกผมเคยเห็นก็งาม
สวยอ่ะสวย
ครูค่ะเขาอยู่มุกดาหารค่ะ
ผมอยู่มุกครับ
อันนี้แหละขึ้นชื่อของอำเภอนาทมมีที่เดียว ไม่ใช่ของอำเภอนาทมละทั่วประเทศมีหญ้าขนตาช้างอยู่ที่เดียว
Number one จริงๆค่ะ
มาดูด้านในดูด้าน อันนี้คืออะไรลายครับแม่นี่อันนี้คือลายใหม่ใช่ไหมครับ
อันนี้ลายขอ
เป็นลายใหม่ค่ะเป็นลายหมีขอ
สิริวัลไอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี
แต่ว่าตัวนี้แม่เพิ่งทำครั้งแรกมันอาจจะไม่ถูก
อันนี้หมักอะไรครับหมัก
อันนี้ผ้าย้อมเปลือกไม้
อ๋อยอมอ๋อ
ค่ะหมัก
โอ้เปลือกไม
อีสาน
้
หมักคนอ๋อ
หมักโคนธรรมดาของบ้านเรานี่แหละ ตัวนี้มันอาจจะไม่ถูกเท่าไหร่
อันนี้คือลายพระราชทาน
ค่ะใช่ค่ะ
ลายพระราชทาน
ลายขอพระราชทาน
ไม่
หมวกเด็กเล็ก
หมวกเด็กไม่ใช่เหรอ
อันนี้หมวกเด็กก็ผู้ใหญ่อันนี้เด็กใส่แต่ไซส์ของผู้ใหญ่จะตัวนี้
มิวมิว มิวไปไหน
มิว
หมวก
ผ้าย้อมคำนี่แม่ผ้าประคอย้อมคำพื้นจากบาท
ค่ะข้าม
บาทเอาไปลง
อันนี้ 180ลูกอันนี้200
180 โอ้นี่200
จับเลย
ครับ คือ เราจะเป็นโฆษณานะครับแม่
อันนี้
โฆษณาคนสวยๆมาโฆษณาให้แม่
40 ยาวตัวยาว2 เมตร
เอาถือจะ
ด้วยลูกมา
เขาไปเชื่อมาถ่ายรูป
โฆษณาให้แม่
อันนี้ยาว 2 เมตร
ถือไว้โทรศัพท์ค่ะ
โฆษณาให้แม่ด้วย
สุรี
เป็นผ้าพันคอ
ถือไว้
อันนี้ยาว
ย้อม
เอาจับน้ำ
เมตร
คราม
หนักดีกว่า
50ค่ะ
อันนี้ย้อมคราม
อันนี้ย้อมเปลือกไม้
โอ้นี่ย้อมเปลือกไม้โอเค
จ้าตัวนี้ย้อมเปลือกไม้อันนี้ย้อมเปลือกประดู่ค่ะตัวนี้
ดึงขึ้นลูก
ถือได้เนาะ880 200นี่ซื้อได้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 
ราคาคบหากันได้
Number one
นี่หมวก
นี่เป็นหมวกจากเศษผ้าของเรา
เศษผ้าแล้วมาทำหมวก
โอท็อปทุกอย่างคือโอท็อป
เป็นเสื้อคลุมได้ลูกเสื้อคลุม
เป็นเสื้อคลุมเป็นเสื้ออะไรใส่ได้
ถ่ายรูป
อันนี้
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ลองใส่ของลูกคือได้เนี่ย
พันลูกเจ้ากับพี่เจ้ากับพัน
คอวันคอ คอวันคอ
พรีเซนเตอร์ให้แม่
จะถืออยู่
หนึ่งสอง
ตะกร้าสารก็มีฝั่งนี้ตะกร้าสาร
ยางตะกร้ามีอีกมีตะกร้าอีกค่ะ
เสือไหมผมเขาก็เห็นครบชุดได้มานี่ได้หมด
ใช้ต่อไปเตรียมตัว
เสื้อไหม
ผมมีโคกซาก
เสื้อไหมพรมนี้ก็ครบชุดแต่ผัก
ต้องเกียรติ
เสื้อกันหนาว
ต้องเกียรติใจต่อไป
สู้อันนี้น่ารักสุดคุณซื้อได้
อันนี้ตะกร้าก็เป็นกลุ่มทำเหมือนกัน
เป็นกลุ่มแม่บ้านใช่ไหม
ค่ะกลุ่มแม่บ้านทำทั้งหมดค่ะ อันนี้ของนาทูมค่ะ แล้วอันนี้ใช้ดี
เอาเลยน้อง
ใช้ดีมากเลยทนด้วย
ทนครับมันเป็น
แรงทนแล้วก็เราก็เล่นลายสอนโดยของมอนครนี่แหละ มีหัวหน้าลงไป มีอาจารย์ลงไปเพราะที่กลุ่มแม่วิสาหกิจก็จากมอนครนี้นะ ลงไปสอนทำ อะไรนะ ไส้อั่วปลา
อ๋อ
ของมอนครไปนะเขาก็คิดขึ้นมาใหม่ แทนที่จะสานตะกร้าเฉยๆ ก็ทำขึ้นมา
น่ารักเพื่อยิบเก๋
เพื่อ ให้
เหมือนกันเลย
เหมือน
น่ารักเหมือนกัน
ค่ะเป็นกลุ่มหมดเราก็จะบางคนไม่ได้มาผู้ประกอบการไม่ได้มาเราก็จะดูแลกันนะคะแล้วก็จะมีนี่แหละทั้งกลุ่มไม้กวาดทั้งอะไรเงี้ย
ไม้กวาดเราไม่เคยเห็นเนาะ
ก็สวยนะจ๊ะต้นป้าน่ารักมากเลย
ไม้กวาดคน
มาอุดหนุนนะครับ เงินจะหมุนเวียนในชุมชนของเรา
ริมโขงนี่คือริมโขงจังหวัดนครพนมนะคะ เพราะว่าประเทศไทยมันมีหลายริมโขงเลย
รู้อยู่ดอก
อยู่ฝั่งโรงแรมฟอร์จูนริเวอร์ ริมโขงมันมีสองฝั่ง
เสื้อได้
ต้องแจ้งคนดี
ทุกเสาร์อาทิตย์ ทุกเสาร์อาทิตย์อย่าลืมห้ามพลาด
ๆเช้าถึงเย็นเลยค่ะ
เสาร์อาทิตย์ตอนเย็นสามารถมาขี่จักรยานแล้วมาชมได้และมาซื้อของ
มาขี่มาปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
คุณแม่คะปิดคลิปพูดคำว่า number one ค่ะคุณแม่
เอาพูดพร้อมกันพูดพร้อมกันก่อนจบก่อนไปแม่ครับมาพร้อมกัน number one โอเค number one
โอเค number one นะคะคุณแม่ ทำมือแบบนี้เลยค่ะ
พูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สาม
โอเค number one ตอนนี้เรามาถึงอยู่ซุ้มอำเภอ
นาว่า
ว่านะครับ
เป็นอำเภอของพี่สาวคนนี้นะครับ
เรามาดูสินค้ากันนะครับ สินค้าที่มาคืออำเภอนาทมวันนี้มาอำเภอนาว่า อันนี้ผมสังเกตนี่ สะดุดตาอะไรคืออะไรครับแม่นี่
อันนี้คืออะไรแม่
ที่นวดมือค่ะนี่
ตำนวด
นึกว่าพวงกุญแจตอนแรก
ใครเป็นนิ้วล็อก
นิ้วกระตุก
นิ้วกระตุกนิ้วล็อกนวดมือ
ทำจากวัสดุอะไรครับ
ต้นกกค่ะ
ต้นกก
ต้นกกแล้วมันก็มาเกลียวเกลียวแล้วก็มา ม้วนเพราะว่าเส้นเกลียวนะเขาจะสะกิดเส้นเลือดให้ไหลเวียนสะดวก จากที่มือเป็นผังผืดมือเป็น นิ้วกระตุกนิ้วล็อกแบบนี้จะหายนะคะ
ขายอันเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
35
35 บาท
นี่ก็ทำ
3,100
ทำจากกกทั้งหมดนะคะที่เป็น
ข้าวกินแค่นี้ไม่
ค่อยไปอันนี้คือศาสตร์
อันนี้
แค่นี้พอไม่อ้วน
เสือ
เสือนะคะ
แค่นี้พอไม่อ้วน
เสือกกอันนี้เสือกก เสือกกทำจากต้นกกนะ อันเท่าไหร่นี่
เท่าไหร่ครับแม่
ตัวนี้ผืนละ180
ผืนละ180
180 บาทนะคะ
ตอนเย็นมีปาร์ตี้ไหม
นั่งกินข้าวได้
ใหญ่300
นอนกันดีกันปูนอน
นี่ก็ที่เรียก พ่อเบิร์ดให้เฮาเลย11คน ทำมาคน
สำหรับอันนี้นี่
เอาไว้ไป
เก๋ๆมากเลยเนาะ ใส่เครื่องสำอางใส่ทิชชู่เป็นบ่นี่
กระดาษทิชชู่
อันนี้เอาไว้ใส่ของ
ไว้ใส่ของ
ไว้ใส่ของ
ฟัง
เท่าไหร่คะแม่
เท่าไหร่คะแม่
ตัวนี้แต่เฉพาะตะกร้านะคะ250กล่องทิชชู่นะ100กระติบข้าวนะ180 บาท
คือราคาจับต้องได้
100นะคะ
อันนี้กระติบข้าว
ร้อยเดียวกล่องทิชชู่100เดียวลูก กระติบข้าวนี่180
ตึกจะงามเลยคือแบบกะกี้แบบหนึ่ง
ซื้อเป็นของขวัญอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ นี่ก็เทศกาลวันวาเลนไทน์ก็ซื้อให้ได้ค่ะเย็บเลยค่ะ
มาดูฝีมือการเย็บ
วิธีชาวบ้าน
เย็บกระเป๋า เอาอันที่สำเร็จมาให้ดูด้วยลูกอันที่สำเร็จมา
อ๋อนี่เอามาเลย
นั่นแหละคุณแม่นั่งเย็บเอง
โอเค number one
number one อีกแล้วโอเค number one น้อง
โฆษณาคุณสวยๆ
แบบอยากได้แบบนี้
อีแบบหนึ่งอันนี้ราคากี่บาทครับ
ตัวนี้ราคาตัวนี้คือราคาใบละ 1,000 บาท แต่ราคาส่งจะ800 บาท คือราคามันสูงนี่ทำไมเพราะว่า
เป็นงานฝีมือ
เรางานฝีมือต้องม้วนริมทุกเส้นแล้วก็ต้องเย็บกลับไปกลับมาทำมือหมด แต่ทีนี้ที่มันแพงก็คือว่าเราไปดูงานแม่ไปดูงานที่ ญี่ปุ่นก็ ไปดู การออกร้านของฝรั่งเศสเขาทำกระเป๋าทรงนี้คือทรงโปรตุเกสเขาขายใบละ12,000แม่ซื้อมาเป็นตัวอย่าง ต้นฉบับของเขามันจะ12,000แต่ทีนี้พอเรามาทำแล้วมันใบละ1,000นี่เราก็ได้กำไรอยู่ครึ่งต่อครึ่ง ใช่ค่ะเป็นของเราเพราะว่าสวนกก เราพัฒนาจะ200 กว่าไร่ทำทั้งชุมชนทำทั้งหมู่บ้าน
เราอยู่บ้านเหรอเจ๊
บ้านเราพัฒนา
อ๋อเขาอยู่บ้านปอเด้อ เขาอยู่บ้านปอเด้อ
หนูอยู่มาเสี่ยว
1,100กับงานฝีมือเพราะว่า
ใช่
งานมันเป็นงานฝีมือ
เพราะว่าเราต้องขยับกี่ให้กี่ให้ตัวที่ทำตัวนี้ก็คือเป็นกี่เล็กกี่เล็กฟืมเล็กทำจิ๋วหมดเลย ย่อขนาดจากเสื่อธรรมดา ย่อขนาดลงมาให้มันเป็นเสื่อเล็ก
โอ้เคยตามจากขนาดสมี ตั้มอยู่ซะซากกับตั้มอยู่
มีไหมมุกดาหาร
เอาปือเห็น
มุกดาหารมี
โกกะมีโกกะ
มีสะดุดตาผมกายมาสองรอบแล้วนี่ นี่เสื้อตัวนี้
กล้องเอาไหมกล้องไปออกโรงเรียนนะ
ก็เยอะเสือออกก่อน
เท่าไหร่คะแม่พวก
เท่าไหร่ครับแม่
พวกหนูจะได้ออกโรงเรียน
ฟานที่เป็นพก
1,800ย้อมคาม ฝ้ายย้อมคาม
แต่ถ้าเราได้ออกโรงเรียนเราก็ต้องใส่ทุกวัน
ใช่
ใส่ผ้าพื้นเมืองก็ได้ผ้าพื้นเมืองอยู่แล้วจะได้เราก็
อันนี้คือฝ้ายย้อมคามนะครับ
ถ้าพวกหนูมามีราคาพิเศษ
มีราคาพิเศษค่ะสำหรับลูกๆค่ะ
ขายรูปไปเลยค่ะ
อัพขึ้นอีก2 เท่า
ทุกอย่างผ้าย้อมคาม
เจ้าใส่บ่ได้
สั่งตัดอีก
ต้องสั่งตัดใหม่
มีไซส์มีไซส์
นี่เข้ามาดูในเป็นแบบออกแบบดีแบบ
เอาสุดเอา
เหมือนเขาเดินแบบ
เดินแบบเลยนะ
ใส่แล้วก็ได้นี่เลย
ดาวเขาคือบ่เอานี่มาใส่
สาย
เอาใส่เป็นนางแบบสักคนแน่
ไม่คือถ้าเรามีกิจกรรมของโรงเรียนอ่ะเรา
ใส่ได้ไหม
ไม่ มันจะขาด
เป็นงาม
สวยสูง
เท่เลยมี
ซื้อหมี
นี่ส่งเป็นแบบส่งเนาะ งามมีแบบ
ตัวเท่าไหร่คะอันนี้ขาย950ค่ะ
ถ้ากูแม็กเจ้าอยู่
ชื่อสูงยินกับหลายพันชื่อนี่จะเป็นยังไง
เก่งแม็กกูแน่
รู้สึกผิดเฉยเลย
เสื้อยีนเลยโชว์แบบนี้น่ะเหมือนเสื้อ
เออ
สวยเนาะ มันจะออก
แบบมาเสื้อยีน
อ้าวมีหลายแบบขนาด
ปังเนาะ
อันนี้จะเป็น หลายแบบ
ปังปุริเย
วัยรุ่นใส่ด้วยได้ค่ะ
ใช่ครับใส่รุ่นนี้ใช่ในมดกับเมย์นี่
ซื้อเงินออกมาหา
นี่ตัวนั้นน่ะสวย
เป็นทรงสูททรงสูท
อันนั้นเป็นคุมลูก
ทนสมัยไหมที่เขาเสื้อกับพวกเขา
ก็มีเสื้อคลุม
เป็นเดทนะ
แต่คันเจ้ายีทางต้องตัดไหม
เจ้าต้องตัดใหม่
สุบุรี
มันต้องเขียนนี่
แต่กูมากแบบนี้เลยสูงมาเสื้อแบบนี้
พอคนไปงานมันใส่เสื้อลุงไม้สีชมพูนะ
คุณที่แต่งตัวงานจำครูพี่เลี้ยงหมดละ เป็นครู
นี่อันนี้คือผ้าตะลุงไหมเหรอ
ใช่ใช่
ผ้าตะลุง ผ้าธรรมชาติ
เป็นสีธรรมชาติ
ธรรมชาติสังเกตง่ายๆเลยครับนี่มันนี่แบบธรรมชาติฝาเขียนฝายที่เป็นต้นเนี่ยกระติดกระตอนมานี่ของแท้แบบนี้ นี่เป็นกระติดกระตอนนะ ของแท้ สิ้นนี่ครับแม่พื้นกี่บาทครับ
เป็นราคา1,500
ราคา
1,200แล้วก็1,100จ้ะผ่าน
ครับ ยก
ค่ะ เป็นผ้าคามจ้ะ
ผ้าย้อมคาม
บ้านนาว่าจ้ะ
บ้านนาว่า
ถามหามันเสียบ่มี
มีแต่เด็ก
บ่มีบ้านเสี่ยว
ไม่มีบ้านเสียไม่ตามหา
บ้านปอก็ไม่มี
กระโปรงนะครับแม่กระโปรงนี่ดิ กระโปรง
กระโปรงสวยอ่ะ
1,500
เห็นไผใส่วะ
อาจารย์นั่งใส่
บ่
อัน
สวยน่ะตัวนั้นน่ะ
พลอยใส่
พลอยใส่ แม่ซื้อให้แต่ยมุกมั้ง
ใส่เป็นทีมน่ะสวยนั่นน่ะ
เจ๊เอาสักตัวไหม เจ๊เอาสักตัวไหม
มาดูเลยครับ
อันนี้ลายอันนี้
อ๋อนี่คือลายพระราชทาน ทำสดๆนะครับ
ทำสดๆเลย
ต้องฝีมือด้วยครับ นี่อันนี้คือสำเร็จรูปแล้ว
เสร็จแล้ว
อันนี้คือสำเร็จรูป
สำเร็จรูปแล้ว
ว่าดีๆคือลายตะขอ
ลายตะขอเป็นรูปตัว S แล้วก็รูปหัวใจ
ตัว S
แล้วก็ให้
จะต้องมีตัว S จะต้องมีรูปหัวใจ ต้องมีฉัตร
แต่อันนี้เป็นฉัตร
นี่วิธีการทำเพื่อจะได้แต่ละพื้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
บ่เฮเพลง
สิบอยเพลงแน่นอนใด
มันบ่มันก็คุ้มกับราคาอยู่มันทน
คุ้มเป็นงานฝีมือไงพี่ ให้ซุมนี้เฮ็ดเบิ่งว่ามันสิบ่นั่งเฮ็ด <laughs> มันก็ลือแล้วแล้วนะ
ต้องใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นนิดนึง
เฮ็ดยากครับแม่แต่ ละลาย ยาก ใช้ การใช้เวลาเนี่ยใช้เวลาทำเสร็จแต่ละ พื้นหนึ่งเนี่ย เฮ็ดนี้ตามผมใช้เวลา
ประมาณ อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่า
แล้วก็ยังไปย้อม แล้วก็ยังไปแกะออก แกะฟางออกแกะแล้วก็ยังไปกวก มีอีก แล้วก็ไปปั่นหลอด
วนละ <laughs> เพื่อสิแล้วเนาะแม่เนาะ
กว่าจะได้มาเป็นผืน ใช้เวลา
แม่
มีลายวิ่งหลายลำ
อันนี้เขาเรียกอะไร
ลายอันนี้เด้ลายพระราชทานนะ
เจ้าฟ้า
เจ้าฟ้าสิริวัล
ออกจากนี้เป็นหัวใจสามห้อง
ลองเห็นดู ยีดตอนนี้จะบังคงไหม
พ่อคาเกม คน50 บาทแล้ว
เฮ้ยนี่
มันมีกระเป๋ามีกระเป๋า
อันนี้คือมุสลิมใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะกินหมูอยู่
สวยนะนี่
กระเป๋านะฮะกระเป๋า โอ้สุดยอดสวยครับ อยากได้ใช่ไหมพยศออกคนค่อยมา เงินออกสักคนลูก
กระเป๋าไปสอนเด็กนะ
นับไปถาม นั่น นี่เขาทันได้ถ่ายเลยมาตอนแรกๆ
นี่ ตะกร้าไม้ไผ่
เคลือบแรกเรียบร้อยครับพี่น้องครับเหลือง ใส่บาตรใส่ของอะไรก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับที่มาทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ริมโขงนะครับ
นครพนม
ใครไม่รู้ตั้งพิกัดโรงแรมฟอร์จูนเลยครับ
ฟอร์จูนเลยค่ะหลังโรงแรมฟอร์จูน
ถ้าเลยพญาศรีสัตนคราชมาครับมาตรงในเมืองก็เลี้ยว ขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาถนนสุนทรวิจิตรตรงมาเรื่อยๆ
อยู่หลังสาธารณะ
หรือว่าใครมาวิ่งก็มาแวะดูได้นะ
สวนสาธารณะเทิดพระเกียรติค่ะ
ใครวิวดีครับวิวดีแถวนี้
ตอนเย็นก็มาปั่นจักรยาน
หรือมาวิ่งกันก็ได้นะครับ
แล้วก็มาอุดหนุน
ขาย
แล้วก็มาอุดหนุนคุณแม่ด้วยนะคะ
ช่วยกันครับ
ช่วยกัน
งานฝีมือครับงานฝีมือ